ครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K วันนี้ครับเรามาเปิดของรางวัลอีเวนต์กันครับ อีเวนต์ไอ้เจ้า X นะครับ มาเปิดกัน ซึ่งเป็นอีเวนต์ที่เอาตรงๆนะครับ มันโคตรจะเสียสุขภาพจิตมากๆนะครับ คืออีเวนต์ของมันเนี่ยอยู่แค่สามวัน แล้วมันให้ลงครบ ห้าหมื่น แต้มครับ สามวัน ห้าหมื่น แต้มกับคนที่เกลือมาในกาชาก่อน คนที่ไม่มียามาโตะหรือไม่ก็เพจวัน ค่อนข้างจะยากลำบากมากๆครับกับอีเวนต์นี้นะ คือคุณต้องลงเล่นนะ ประมาณ ห้าสิบ กว่ารอบแล้วมั้ง กว่าจะครบ ห้าหมื่น แต้มนะครับ ซึ่งผมตอนนี้ครบแล้ว เหนื่อยครับ <laughs> เอาตรงๆเลยคือเหนื่อย โคตรเหนื่อยเลยคือปกติครับอีเวนต์เนี่ยขอบ่นก่อนนะครับว่าอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยปกตินั้นจะอยู่ประมาณครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งครับ เป็นอีเวนต์ที่อยู่ค่อนข้างจะยาวเราก็ค่อยๆเล่นกันไปใช่ไหมล่ะ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ไงมันอยู่แค่สามวันเท่านั้น แค่สามวันกับห้าหมื่นแต้ม เฮ้อลุงบันไดครับ มันโคตรเชี่ยเลยครับ <laughs> มันโคตรเชี่ยเลยครับสามวันห้าหมื่นแต้มเนี่ยและก็หลังจากนี้ก็จะมีอีเวนต์ของ Treasure Map มาต่อเนื่องเลยครับ Treasure Map ก็จะมานะ ซึ่ง Treasure Map เดือนนี้นั้นก็จะเป็นของไคโดแล้วก็ลูฟี่นะครับ มาสองตัวนะ แต่วันนี้ครับ มาเปิดของรางวัลกันครับ ก็จะมีตั๋วทองแล้วก็จะมีตั๋วแดงสองใบนะครับ ซึ่งถืออีเวนต์เนี่ยมันจะลำบากก็เหอะแต่เอาตรงๆก็คือของที่ได้เนี่ยค่อนข้างจะคุ้มนะครับ เพชรเพิร์ดเนี่ยได้เป็นร้อยเม็ดเลยนะ คุ้มนะครับ แล้วก็ได้ไอ้เจ้าอาหินในการปลด limit break อะไรเงี้ย ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ค่อนข้างจะคุ้มอยู่นะ ส่วนอาตั๋วแดงเนี่ย วันนี้มันเกิดโซโลเนาะ ขอโซโลวาโนะแล้วกันนะ อยากได้ คือตั๋วแดงหรือตั๋วทองเนี่ย อันนี้คุ้มไม่คุ้มเนี่ย มันแล้วแต่ดวงนะครับ มา ดวงผม เถอะนะ ให้มันคุ้มๆหน่อยนะ อุตส่าห์เล่นมาเนี่ย โอ้โห โคตรจะเสียสุขภาพจิตเลย มาครับ ตั๋วทองใบแรกครับ ตัวทองใบนี้นั้นก็มีโอกาสที่จะออกเป็นตัวแดงด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เพจวันกับอุติ น่าจะมีอยู่นะ คือเพจวันคู่อุติเนี่ยมันคือตัวละครหกดาวธรรมดานะครับ ออกจากตัวฟรีได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่แน่ใจแฮะว่าตั๋วพวกเนี้ยเขาอัปเดตไอ้เจ้าเพจวันอุติเข้ามาหรือยังนะ ไม่แน่ใจแฮะ หมาอย่างอ่าถึงวันที่ยี่สิบหกเหรอ แปลว่ายังไม่มาครับ เพจวันอุติยังไม่มีอยู่ในตั๋วนี้นะ ยังไม่มีนะครับ ล่าสุดก็คือ ล่าสุดใครวะ อ้อคิงควีน คิงควีนในกาชานี้ในตัวนี้มีนะครับ มีคิงมีควีนแต่เพจวันอุติไม่มีนะครับ อืม มาลุ้นหาคิงควีนกันดีกว่าคิงควีน จัดมา ห้าดาวเหรอ ไม่ค่อยหวังอ่ะขอให้มันเปลี่ยนเป็นแดงแล้วกันนะ ใบที่สามครับมา ตัว โลบิจังว้าว ใบที่สี่ครับ อืมอ๋อมันไม่ใช่ตั๋วธรรมดานี่ว่า อันนี้ผมเพิ่งเห็นนะครับมันเป็นตั๋วของคิซึนะ และตั๋ว support ด้วยโอ้ ของรางวัลรอบนี้นั้นค่อนข้างจะคุ้มมากขึ้นนะครับ คุ้มมากๆนะนี่คือตั๋วสี่ดาวธรรมดานะครับคือตั๋วพวกคิซึนะ หรือตั๋วของอ่า support เนี่ย มันคือตั๋วค่อนข้างจะพิเศษนะครับจะออกเฉพาะตัวละคร แอล อาร์ อาร์ หรือก็คือตัวละครหายากเท่านั้นนะครับ ค่อนข้างจะเป็นตั๋วที่ดีมากๆนะ ว้าวแจ่มแฮะ ถึงจะลำบากลำบนก็เหอะแต่มันก็ค่อนข้างจะคุ้มนะครับ กับของที่ได้มาถ้าไม่ซ้ำ <laughs> เน้นย้ำเลยถ้าไม่ซ้ำมันจะคุ้มมากๆนะครับ อ่า นี่ตั๋ว special เหรอ Pirate Lambo ขอเริ่มจาก support แล้วกันนะครับเพราะตัว support เนี่ยผมไม่ค่อยหวังอ่ะ คือเปิดตัว support มาเนี่ยได้น้องต่ายมา สี่ห้า ตัวแล้ว support ที่อยากได้ก็คือ support พวกคู่มิสเตอร์วันทูทีอะไรเงี้ย ขอเถอะมา support คู่มา เย้ โอ้ยเย้ support คู่กับมิสเตอร์ทีครับกับมิสเตอร์กับมิสอะไรนะ เอ่อโกลเด้นวีนะครับเย้ support คู่เย้อันนี้ค่อนข้างจะใหม่นะครับตัวตัวละคร support นะครับ ลิ้นพันกัน ต่อไปก็คือ support ต่อนะครับก็จะมีตัว support สองใบ ตัว พี วี พี สองใบตัวคิซึนะสองใบนะครับ support คู่ ต่อเนื่องครับ ขอเป็นคู่มิสเตอร์โฟกับมิสเตอร์มอลลี่คริสต์มาสครับ มา support คู่มา โอ้ เฮ้ย support อาชูล่าเหรอ เฮ้ยไอ้ไอ้นี่ตัวใหม่เหรอ เออเว้ยตัวใหม่ครับโอ้ยอันนี้คุ้มอันนี้คุ้มเลยครับ support อาชูล่านะครับ ว้าวคุ้มคุ้มไหม support สองใบคุ้มเลยครับ ต่อไป ตัวคิสึนะแครส ซึ่งตัวนี้นั้นถ้าหากออกเป็นแดงเมื่อไหร่ครับ มีโอกาสที่จะออกเป็นเบสกลุ่ม ซาโบ and เอสหรือไม่ก็เป็นพุดดิ้ง and ซันจิด้วยนะครับ ตัวคิสึนะแครสครับ มา หวังนะ ซาโบ at S ครับซาโบ at S ชมมา แดงมา แดง อ่ะทอง ขอไม่ซ้ำ มา น้องตายเหรอน้องตายของคิสนะ น้องตายคิสนะอืมผมยังไม่มีนะครับ skill ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะครับโอเคก็ดีนะไม่ซ้ำครับ ต่อไปอีกใบหนึ่ง แดง ซาโบโคล่าเบสกลุ่มหกดาว มา เนี่ยนะอุตส่าห์เก็บคะแนนมามาเฮ้ยมาแล้วมาซาโบโคล่าซาไอซาโบ เอส เบสกลุ่มเย้ ซาโบโคล่าไม่ใช่นะครับมันคือซาโบแอดเอสนะครับแต่ได้เบสกลุ่มครับเย้ เบสกลุ่มมาแล้วครับ เย้หกดาวคิสนะตัวที่สองครับเย้ คุ้มมากๆครับ เบสกลุ่มครับ พูดได้ไงเนี่ยซาโบโคล่ามันต้องเป็นซาโบแอดเอส ดีนะไม่เกลือ <laughs> โอเคต่อไปครับก็คือตัวของ พี วี พี นะ ซึ่งตัว พี วี พี เนี่ยมีตัวละครหกดาวแค่ตัวเดียวครับ ก็คือเอเนลเหลืองหกดาวนะ ถ้าหากออกแดงเอเนลเหลืองหกดาวแน่นอนนะครับ ถ้าหากไม่แดงขอชิลิวฟ้าหรือไม่ก็สตูซี่สีฟ้านะครับขอสีฟ้าแต่ไม่เอาหนวดขาวฟ้านะผมมีเยอะแล้ว ชิลิวสตูซี่แดงเอเนล ยองมา มา อุตส่าห์เก็บแต้มมา ชิลิวสตูซี่ฟ้ามา ลอแดง ลอแดงมีอย่างวะ คุณคุณมีแล้วนะ ลอแดง ก็เอาไปจัดทีสีแดงเนาะ ลอแดงครับ ยังไม่มีมั้ง อีกใบหนึ่งครับ ตั๋ว พี วี พี อันเนี้ยขอแดงเลยขอเอเนลเหลืองหกดาวแดงมา แดงมาเอเนลจง มา เอเนลเอเนลเอเนล มาเอเนล ชิลิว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  โอ้โหไอ้คู่นี้ มีแล้วอ่ะ คือพวกห้าดาวของ พี วี พี สีเหลืองอ่ะผมมีครบนะครับ แต่ผมจัดทีมไม่ได้เพราะผมไม่มีเอเนลเหลืองไง มันคือคีย์หลักโคตรๆของทีมเหลืองนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันมีไอ้นั่นอีกอายามาโตะเหลืองหกบวกอีก ซึ่งยามาโตะผมก็ยังเปิดไม่ได้นะ โอ้โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยๆก็ได้อ่า เบรกกลุ่มมาเนาะ ยังไม่จบครับยังไม่จบนะครับต่อไปก็คือตั๋วสีแดง ตั๋วแดงสองใบครับ ซูโกสองใบ วันนี้วันเกิดโซโลใช่ไหมล่ะ ขอโซโลวาโนะครับ ซึ่งตอนแรกครับผมคิดว่าผมมีแล้วนะ แต่ไปดูคลังไม่มีแฮะ สงสัยตอนนั้นฝันไปมั้ง <laughs> สรุปโซโลวาโนะผมยังไม่มีนะครับ โซโลวาโนะคิงแล้วก็ควีน ชง มา ซูโก ตัวใหม่ๆไม่ซ้ำตัวใหม่ มา คิงควีนโซโลวาโนะชงมา โบอา โบอาซุปเปอร์ไทย มีแล้ว แต่ก็ดีอยู่แหละคือตัวละครมันดีแต่ผมมีแล้วนะ ก็เลย ไม่ค่อยอะไรมากมาย ใบสุดท้ายครับ กับการเก็บแต้มที่ค่อนข้างจะทรมานจิตใจโคตรๆครับห้าหมื่นแต้มเนี่ยมา King Queen King หรือ Queen สักตัวหนึ่งมา King Queen มา King Queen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  มา โอ้ซันจิอาลูฟี่นะครับมีแล้ว โอเค ผมค่อนข้างจะไม่ผิดหวังตรงที่ว่าผมได้เบรกกลุ่มแล้ว <laughs> เบรกกลุ่มนะครับแล้วก็ support คู่ด้วยอันนี้ค่อนข้างจะ แจ่มมากๆนะครับก็ถือว่า ไม่ผิดหวัง ไม่เสียใจครับได้เบรกกลุ่มมาแล้วแถม support ก็ดีตัวละคร เอาที่ไม่ซ้ำก็มีนะครับค่อนข้างจะคุ้มมากๆกับการเก็บแต้มมา ห้าหมื่น แต้ม ในสองวันเนี่ย <laughs> โคตรเหนื่อยเลยครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับสวัสดีไหมสวัสดีครับ